คดีฮั้วการเลือกตั้งสวกำลังแลกหมัดต่อหมัดกันอย่างดุเดือด โดยก่อนหน้านี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพิ่งปล่อยพายุหมัดสาวใส่เหล่าสวด้วยการออกหมายเรียกเป็นรายคน ก่อนที่ DSI จะมาเจอจุดเปลี่ยนสำคัญ ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ยุติการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะในฐานะผู้กำกับดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษและรองประธานกรรมการคดีพิเศษตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช 2547 ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 2 ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ทั้งนี้คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวเป็นผลมาจากการยื่นคำร้องของนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพันตำรวจเอกทวีสิ้นสุดลงหรือไม่ พร้อมกับขอให้รัฐมนตรีทั้งสองยุติการปฏิบัติหน้าที่แต่สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะพันตำรวจเอกทวีเพียงคนเดียว การมีคำสั่งดังกล่าวออกมานั้นทำให้เกิดการวิจารณ์ออกเป็นสองมุมทันทีโดยมุมหนึ่งมองว่าการสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เฉพาะบางส่วนนั้นถือเป็นบรรทัดฐานใหม่ เพราะเดิมก่อนหน้านี้เวลาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจะเป็นลักษณะที่ต้องหยุดการทำงานทั้งหมดทันที ไม่เคยมีกรณีแบบพันตำรวจเอกทวีมาก่อน ขณะที่อีกมุมหนึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ก็เริ่มทำให้เห็นแนวโน้มในอนาคตของคดีสวเช่นกันเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งในทำนองว่าการกระทำของพันตำรวจเอกทวีมีมูลพอสมควร ศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงตอนหนึ่งว่าสำหรับกรณีปรากฏข้อเท็จจริงตามคำร้องเพิ่มเติมของผู้ร้องคือประธานวุฒิสภาฉบับลงวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 พร้อมเอกสารประกอบขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองหยุดการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยถึงที่สุดศาลมีมติเอกฉันท์เห็นว่าผู้ถูกร้องที่ 1 ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่ปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่ามีกรณีตามที่ถูกร้องที่จะสั่งให้ผู้ถูกร้องที่ 1 หยุดปฏิบัติหน้าที่ส่วนผู้ถูกร้องที่ 2 ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีหน้าที่และอำนาจในการสั่งและปฏิบัติราชการในฐานะผู้บังคับบัญชาข้าราชการกระทรวงยุติธรรมอันรวมไปถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษตามคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องที่ 2 มีกรณีตามที่ถูกร้อง แม้ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพันตำรวจเอกทวียังยิ้มสู้ว่าจะไม่กระทบต่อการทำงานของ DSI ในคดีอย่างแน่นอน แต่โดยลึกๆในเชิงปฏิบัติแล้วต้องยอมรับว่าการที่พันตำรวจเอกทวีต้องลงจากการกุมบังเหียน DSI ชั่วคราวอาจทำให้ DSI เกิดอาการเคว้งคว้างผู้ปฏิบัติอย่าง DSI ทราบดีว่าการทำคดีฮั้ว สวนั้นไม่ได้เป็นการสู้อยู่กับเฉพาะสวกว่า100ชีวิตเท่านั้น แต่เป็นการสู้กับนายใหญ่ค่ายสีน้ำเงินที่อยู่เบื้องหลัง ที่ผ่านมา DSI สามารถเดินหน้าทำงานได้อย่างดีเป็นเพราะมีพันตำรวจเอกทวีเป็นคนคอยหนุนหลังให้มาตลอดลำพังการทำคดีสำคัญและเล่นใหญ่ขนาดนี้จะไม่มีทางเป็นไปได้เลยถ้าปราศจากพลังทางการเมืองดังนั้นภาวะไร้หัวของ DSI อาจมีผลกระทบต่อการเดินหน้าไต่สวนคดีไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พร้อมจะเกียร์ว่างได้ตลอดเวลาศึกนี้ทำให้ฝ่ายแดงคงต้องปรับแผนรับมือกับทิศทางที่เปลี่ยนไป เพราะ DSI อยู่ในภาวะไร้หัวเช่นนี้จนเวลาล่วงเข้าสู่การเปิดสมัยประชุมสภาอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมอาจทำให้การทำคดียากขึ้นอีกหลายเท่าเพราะสวอาจอ้างเอกสิทธิ์และความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญในการปฏิเสธการตรวจสอบจาก DSI และกกต.ดังนั้นทางแก้ทางหนึ่งที่ควรนำมาพิจารณาอย่างเร่งด่วนคือการปรับคณะรัฐมนตรีในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้เจ้ากระทรวงคนใหม่เข้ามาเป็นหัวให้กับ DSI และให้การทำคดีนี้มีความรุกหน้ามากขึ้น เพียงแต่ว่าจะมีใครหาญกล้ามารับเก้าอี้ร้อนตัวนี้